ทำไมยูทูบเบอร์ลาวชอบอวยไทยจังเลย นี่แหละครับ การที่อวยไทยคนลาวเนี่ยมาอวยไทยมากไป มันก็ทำให้เพื่อนเคืองเลยสิครับ ทำไมอวยไทยกันจัง อ่ะ ก็มีคนลาวบางกลุ่มแล้วก็รับไม่ได้นะครับทุกคน มาฟังคลิปนี้กันครับ คันปากอยากเล่า สวัสดีครับทุกคนนะเรื่องนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า เรื่องนี้ยังไงยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับ การที่ประเทศลาวเนี่ยยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยไม่อวยประเทศตัวเอง แต่ดันมาอวยประเทศคนอื่นมากกว่าประเทศตัวเอง นี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ <laughs> คนลาวนะครับ บางกลุ่มก็เกิดความไม่พอใจนะครับ ว่าทำไมพากันมีแต่ไปอวยประเทศไทยจริงๆ ทำไมไม่มาอวยลาวบ้าง เอออ่านผมก็อยากจะขอให้คนลาว ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยครับนะแนะนำประเทศตัวเองนะครับ จุดที่อ่าอ่าที่แบบที่ดีๆนะครับ หน้าที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ยทุกคนมันก็มีนะนะแต่ส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยมันมีอ่าแค่ยูทูบเบอร์ลาวนะครับ ส่วนมากเห็นแต่ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยมาถ่ายคลิปที่ไทยนะครับ บางคนก็มาจากที่ลาว มาเที่ยวที่ไทย มาถ่ายนะครับ แล้วก็มาอวยไทยดีอย่างนั้น ไทยดีอย่างโน้น ไทยดีอย่างนี้ โอ้โห มันก็เลยทำให้อ่าคนลาว <laughs> เกิดความไม่พอใจนะครับ ก็ในแนวแนวแบบว่ารับไม่ได้นะครับทุกคน ก็มีคนลาวบางกลุ่มแบบรับไม่ได้ แน่นอนอยู่แล้วแหละ มันรับไม่ได้แน่นอน เพราะว่าก็อวยอะไรขนาดนั้นนะครับ อวยยันสะพานลอย อวยถนน อวยตึก อวยห้องพัก อวยคนไทย อวยแบบโอ้สารพัดอวยนะครับ พอมันเกิดการถ่ายคลิปอวยประเทศไทยนะครับ คนลาวถ่ายคลิปอวยประเทศไทยมากเกินไปนะครับ ไม่ใช่มากเกินไปก็เกือบทุกคลิปนะเยอะเยอะนะครับยูทูบเบอร์ลาวนะครับ นั่นแหละครับ มันก็เกิดมีประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับ เขาก็โดนคอมเมนต์นั่นแหละ น่าจะเป็นคอมเมนต์คนลาว คนลาวเหมือนกันนั่นแหละครับ ที่อยู่ที่ที่อยู่ที่ลาวนะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์กับยูทูบเบอร์นะครับ เชื่อว่ามีหลายหลายหลายคนที่โดนคอมเมนต์นะครับสำหรับยูทูบเบอร์ลาวที่ถ่ายคลิปอวยประเทศไทยนะครับ คือเขาไม่ได้มาอวยนะครับนะยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย เขาไม่ได้มาอวยหรอก เขาแค่มาถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ มันต่างจากประเทศของเราแบบนี้นะ เราต้องพัฒนาเหมือนประเทศไทยนะ ต้องมีแบบนี้นะ นะครับ เขาแค่มาถ่ายความเป็นจริงให้เห็น ยูทูบเบอร์ลาวที่มาถ่ายนะครับ เขาก็คือถ่ายจริงๆอ่ะ เดินถ่ายว่าเออตรงนี้ดี โอ้ตรงนี้แบบสุดยอดมาก ตรงนี้สวยมาก ถนนก็สวยมาก อ่ะ สวนสาธารณสุข คนเยอะมาก คนต่างชาติเยอะมาก นี่นะครับ นะ มันก็เลยทำให้ อ่า คนลาวรับไม่ได้ บางกลุ่มรับไม่ได้นะครับ ทุกคน นี่แหละ ประเทศไทยเจริญกว่าลาว อ่ะ ก็เกิดการแบบ อ่า รับไม่ได้เป็นธรรมดานะครับ มันเป็นธรรมดา มันคือความจริงนะครับ ยูทูบเบอร์ลาวมาถ่ายเนี่ย ก็ถ่ายไปพูดไปนะครับ คือ เออบางครั้งก็อวย <laughs> อวยเยอะเกิน <laughs> เอาจริงๆบางครั้งมันก็อวยเยอะเกินนะครับ มันก็ มันก็เป็นจริงนั่นแหละครับ แต่ว่า เออ อยากให้อวยประเทศตัวเองหน่อย เขาคงอยากให้อวยประเทศตัวเองหน่อยครับ ยูทูบเบอร์ลาว เนาะ อวยอวยอวยกันหน่อย <laughs> จะอวยแต่ไทยมากเกินไปนะครับ ทุกคน นะ บางคนเนี่ยก็มา อ่า ชาวโซเชียลก็มาแสดงความคิดเห็นนะ บางคนก็ว่าเกิดเป็นคนควรแยกแยะให้เป็นครับ เปิดประตูใจเพื่อรับความรู้ใหม่ๆให้ตัวเราเองบ้าง ถูกต้องครับ เราเปิดใจนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องเปิดใจหน่อย เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆหน่อย ไปเห็นอะไรที่มันใหม่ๆใหม่ๆนะครับ ก็เหมือนคนไทยไปต่างประเทศ ไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเจอแบบโอ้โหอะไรที่มันสวยๆ มันว้าวมาก ที่มันแตกต่างจากที่ประเทศตัวเอง เขาก็ถ่าย เขาก็อวยนะ ก็ไม่มีอะไรไป ไม่มีคนไทยไปต่อไปว่านะครับ ทุกคน ก็มีแต่คนลาวนี่แหละ มาอวยไทย ยูทูบเบอร์มาอวยไทย คนลาวกลับมาคอมเมนต์ไม่ดีให้เขา แทนที่คุณเนี่ย เออ น่าจะเปิดใจบ้างนะครับ เปิดใจหน่อย หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เปลี่ยน mindset ตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองหน่อย ประเทศจะได้เจริญ จะได้พัฒนานะครับ สิ่งไหนขาด สิ่งไหนเกินก็พิจารณาเอา ฮะ ประเทศตัวเองอันไหนไม่มี เออ นำไปศึกษา เอ๊ะ ทำไมประเทศไทยมันเจริญขนาดนี้วะ มันเป็นเพราะอะไรหรือเปล่า มันเป็นเพราะอะไรหรือเปล่า หา หาข้อมูลนะครับทุกคน อ่ะ คอมเมนต์อันนี้ก็บอกว่า ไทยเจริญกว่าลาว เป็นเรื่องจริง อันนี้ไม่เถียงนะ เจริญกว่าลาว เป็นเรื่องจริง เมืองเวียงจันทน์เนี่ย เจริญยังไม่เท่านครราชสีมาเลย จะบอกว่านครราชสีมาเนี่ย เจริญคัก ทุกคน ต่อมาครับก็มี คนมาแสดงความคิดอีก บอกว่า คนลาวที่อยู่ชนบท หรือในถ้ำยังมีมาก เขาไม่เคยเข้าเมืองแม้ในลา แม้แม้ในลาว แม้ในลาวาเหรอลาวาไม่ต้องพูดถึงกทมนะมันไกลโพด <laughs> ทุกคน เอาจริงๆในชนบทบางชนบทมันมันก็มันก็เข้าใจนะอ่าประเทศไทยก็มีนะครับอยู่บนคงบนเขาเนี่ยถนนอะไรเนี่ยมันเดินทางยากมันก็มี นะครับไม่ใช่ว่า แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะค่อยๆเจริญไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเจริญคือไม่หยุดพัฒนานะครับ นะครับไม่หยุดพัฒนา นะ ต่อมาครับก็ ความคิดเห็นนี้ก็บอกว่า ความคิดของระบอบคอมมิวนิสต์กับความคิดของระบอบประชาธิปไตยมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว <laughs> ต่อมาครับก็ ตึงๆอีกแล้ว ต่อมาเนี่ยก็บอกว่า ให้ดูให้มาดู ประเทศไทยด้วยตาตนเอง อย่าเลยครับอย่าเลยเอาจริงๆไม่ต้องมาดูหรอกไม่ต้องมาเห็นหรอกเนี่ยยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยเขาถ่ายคลิปให้ดูกันจะจัก แค่นี้ก็รู้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง <laughs> ไม่ต้องมาดูหรอกนะครับ ถ้ามาเที่ยวเออมาเลย จะได้มา จะได้มาเห็นนะถ้าอยากมาก็มามาได้แต่ต้องมาให้ถูกนะ อย่าขโมยอย่าแอบมาล่ะเดี๋ยวโดนจับนะ <laughs> ยุ่งอีกนะทุกคน ต่อมาครับ บอกว่า พี่จะบอกให้นะครับน้อง คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยโกรธเกลียดคนลาวเลย มีแต่คนลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกลียดคนไทยเพราะการสั่งสอนมาผิดๆจากผู้ใหญ่อ่ะ นี่แหละครับ ต่อมานะครับก็ มีคนมาบอกอีกว่า ดีแล้วที่มียูทูบเบอร์ลาว ลุงเองก็ได้อาศัยทำงานเมื่อสมัยยังหนุ่มแต่ปัจจุบันลุงย้ายครอบครัวกลับมานี่ โอ้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่า ยูทูบเบอร์ลาวอวยไทยยังไงก็สามารถหาได้เลยนะครับเยอะครับเยอะมากๆฮะมีมีเยอะมากๆนะครับ มีเยอะมากๆลองหาดูนะต่อมานะครับก็บอกอีกว่า คนลาวแท้ๆเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีวันไม่ไม่มีวันมีอำนาจ เข้าทำงานรัฐบาลได้ ก็ทำแต่งานเล็กๆไม่มีความสำคัญไม่เจริญเติบโตแต่คนลาวที่มีสายเลือดเวียดนามครอบงำประเทศทั้งทหารตำรวจยศใหญ่ โตคุมกำลัง ทุกคน น่าสงสารนะบางครั้งอะ ต่อมาครับก็บอกว่าถ่ายรีวิวถนนในลาว มันก็จับเอา ถ่ายถนนในไทยมันก็รุมด่าเออจริงๆนะเนี่ยที่มันมีกระแสไอ้ คนลาวถ่ายคลิปถนนตัวเองเนี่ยที่มันแบบยังอุกกาบาตอะไรกับทุกคนนั่นแหละโดนโดนจับเฉยงงมาก นะแทนที่คุณจะมาเออเอา เอามาพัฒนาตรงเนี้ยเขาอุตส่าห์แนะนำว่าตรงเนี้ยสมควรพัฒนานะดันมาจับเขาเฉยงง ทุกคน นะ <laughs> พอเขามาอยู่พอมาอวยไทยนะก็ลุมด่าเขาอวยแต่ไทยเออ อวยแต่ไทยรับไม่ได้นะครับทุกคนแบบนี้แหละ มันอยู่ที่ความคิดคน พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเยอะไม่ได้หรอก นะความคิดใครความคิดมันนะครับทุกคนโอ้ยครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทุกคนมีความคิดยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องคันปากอยากเล่าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ